ตีสนิทสะกิดกอง
อยากบอกว่ารักฝุดฝุดว่ารักฝุดฝุดคิดถึง
สวัสดีเจ้า จิรีดขอทักทายเป็นภาษาเหนือนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตีสนิทสกิดกองวันนี้ เราพากันมาที่กองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง คิดถึงฝุดฝุดของสาวเหนือสุดน่ารักน้องพึ่งอาสยามนี่เองค่ะ ซึ่งงานนี้น้องพึ่งต้องเดินทางมาจากจังหวัดลำปาง เพื่อมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้โดยเฉพาะเลยเลยค่ะ แต่เห็นน้องพึ่งของเราแม้จะดูเป็นเด็กน่ารักซนๆแต่พอถึงเวลาถ่ายจริงแล้ว น้องพึ่งก็ไม่ได้แสดงอาการซนกับผู้กำกับและทีมงานเลยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นเพราะอะไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ งานงอก แหมแหมแหมที่แท้ก็เพราะว่ามีผู้กำกับพิเศษ มาคอยควบคุมงานนี้โดยเฉพาะ นั่นก็คือ คุณพ่อคุณแม่ของน้องพึ่งนั่นเองค่ะ อุตส่าห์มาควบคุมการผลิตกันถึงที่อย่างนี้ มีหน้ามิวสิกวิดีโอเพลง คิดถึงฝุดๆ ถึงได้ออกมาสมบูรณ์ perfect เป๊ะเวอร์อย่างนี้นี่เองนะคะเนี่ย แล้วกลับมาพบกับจิรีดและตีสนิทสกิดกองได้ใหม่ครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
ตีสนิทสะกิดกอง